สวัสดีครับ ผมโค้ชกันนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับว่า Fundamental เนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วว่า Fundamental เนี่ยมันใช้กับการเทรดได้อย่างไร และถ้าเกิดว่าเรารู้เฉพาะ Fundamental อย่างเดียวเนี่ยเราสามารถเทรดได้เลยหรือเปล่านะวันนี้เราจะมาได้เรียนรู้พร้อมกันนะครับ โอเค เริ่มกันก่อนอย่างแรกเลยก็คือ Fundamental คืออะไร Fundamental เนี่ยก็คือพื้นฐานความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในตลาดนั่นเองครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือแนวโน้มหลักของตลาดที่มันจะส่งผลกับสกุลเงิน หรือว่าส่งผลกับความเคลื่อนไหวในตลาดณเวลานั้นเลย ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสกุลเงิน Canadian Dollar Canadian Dollar นะครับจะเป็นสกุลเงินหนึ่งนะครับที่พ่วงกับน้ำมัน ก็คือว่าเวลาที่น้ำมันนะครับมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะ Canadian Dollar ก็จะแข็งค่าตาม ฉะนั้นนะครับแสดงว่าอะไรครับถ้าเกิดว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยน้ำมันนะครับมีแนวโน้มที่ปรับตัวแข็งค่าขึ้นอยู่แล้วนะในพื้นความความเป็นความเป็นจริงเนี่ยฉะนั้นเนี่ย Canadian Dollar ก็ควรที่จะแข็งค่าตามด้วยเช่นกัน อาจจะมีคำถามนะพี่ๆเพื่อนๆคงจะมีคำถามนะครับว่าเราจะใช้ Fundamental กับการเทรดณตอนนี้ได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา อย่างแรกเลยครับเราก็ต้องยึดก่อนก็คือว่าน้ำมันมีแนวโน้มที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้น ทีนี้ครับเราก็ต้องไปดูครับว่า setup ของเราหน้าเทรดของเราเนี่ยมันจะสามารถไปในทิศทางเดียวกับแนวโน้มหลักหรือ Fundamental ตลาดได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าน้ำมันแข็งค่าขึ้น เราก็ต้องเทรดในทิศทางที่เรียกว่า Canadian Dollar แข็งค่าขึ้นตามด้วยเช่นกัน มันจะเพิ่มความได้เปรียบในการเทรดมากยิ่งขึ้น ถ้าถามว่าแล้วถ้าสมมติว่าเรารู้เทคนิคอย่างเดียวนะครับ เราจะสามารถเทรดได้เลยไหม ผมเองครับส่วนตัวก็เริ่มมาจากการเทรดเทคนิคอย่างเดียวไม่ได้ใช้ Fundamental แต่อย่างใดนะครับ ทีนี้เนี่ย ในช่วงแรกเริ่มนะก็คือว่าเราเองเนี่ย step การคิดจากเดิมที่เราจะใช้ในส่วนของการวิเคราะห์จากกราฟ ดูแล้วจุดเข้านี่เป็นหน้าเทรดของเรา เราก็จะเข้าออเดอร์ถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรา add ในส่วนของ Fundamental เข้ามาเนี่ยมันจะสร้างความแตกต่างอะไรขึ้นมาบ้างหนึ่งเลยนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของทิศทางหรือแนวโน้มหลักของตลาดนั่นเอง นะถ้าหากว่าแนวโน้ม Canadian Dollar เนี่ยมันแข็งค่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันแข็งค่า เราจะไปเทรดในฝั่งของ Canadian Dollar อ่อนค่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสวนตลาดใหญ่นะก็คือสวนแนวโน้มใหญ่ของตลาดนั่นเอง เราก็แค่มองกลับกันครับ มองกลับกันก็คือเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน setup หน้าเทรดของเรา เราก็มาดูครับว่าเทคนิคของเราเนี่ยมีแนวโน้มในทิศทางเดียวกับ Fundamental ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับ เราก็สามารถออกออเดอร์ได้อย่างมั่นใจ มันจะเพิ่มความได้เปรียบให้กับการออกออเดอร์ของเราในแต่ละครั้ง คำถามถัดมานะครับก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้เฉพาะ Fundamental อย่างเดียว เราจะสามารถเทรดได้หรือเปล่า นะส่วนตัวผมก็ต้องบอกเลยว่าสามารถทำได้แต่ ต้องดูด้วยครับว่าตลาดนั้นเป็นตลาดอะไร ถ้าเราเทรดในตลาดที่มันมี leverage นะครับหรือว่าเราต้องใช้ leverage เยอะๆในการเทรดเนี่ย มันผมก็มองว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม นะมีโอกาสที่จะไม่เหมาะสมขนาดนั้น เพราะว่าถ้าใช้ fundamental อย่างเดียวเพียวๆเนี่ยแน่นอนมันคือภาพใหญ่ ภาพใหญ่มันมีแนวโน้มขึ้นมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมีการย่อขึ้นย่อลงเพราะกราฟไม่ได้มีการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอัตราส่วนแบบหนึ่งต่อหนึ่งเราไม่ได้ใช้การไม่ได้ใช้ leverage แต่อย่างใดเนี่ยมันก็เหมาะสมนะครับที่จะใช้ในส่วนของ fundamental อย่างเดียวก็ได้นะก็คือเป็นเทรดระดับแบบว่ามองภาพใหญ่ไปเลย แล้วก็เน้นถือยาวไม่ได้เป็นการเก็งกำไรระยะสั้น อ่ะนะครับคำถามถัดไปนะครับว่าเราจะนำ fundamental เนี่ยมาใช้กับในฝั่งของ technical เนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะครับก็คือว่าอย่างแรกเลยแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เราใช้แค่ technical อย่างเดียวเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับเพราะว่านักเทรดหลายๆท่านเนี่ยนักเทรดแต่ละคนเนี่ยก็จะมี setup เทรดของเขานะครับในฝั่งของ technical อย่างเดียว ก็คือการวิเคราะห์ด้วยกราฟและการออกออเดอร์ถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยการที่เราเพิ่มในส่วนของ fundamental เข้ามานะครับ มันเป็นแค่ระบบการคิดของเราเท่านั้นเอง อย่างแรกจากเดิมนะนักเทรดของเราเนี่ยก็จะเป็นการ เทรดในฝั่งของการวิเคราะห์กราฟดูและ pattern เนี้ยมันเป็นหน้าเทรดของเราแล้วก็ออกออเดอร์ถูกไหมครับแต่ถ้าหากว่าเรานำ fundamental มาใช้ด้วยเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความมั่นใจ step แรกของการคิดของเราเนี่ยก็จะต่างไป อย่างแรกก็คือเราก็ต้องดูก่อนครับว่า fundamental เนี่ยเป็นยังไง ก็คือว่าแนวโน้มของสกุลเงินนั้นๆ ที่เรากำลังจะเทรดเนี่ยมีทิศทางหลักเป็นยังไง มันมีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ข่าวตรงนั้นเนี่ยต้องเป็นข่าวที่ส่งผลระยะยาวด้วยนะฮะไม่ใช่การประกาศตัวเลขที่ส่งผลระยะสั้น เพราะว่าไอ้ตัวส่วนของแรงข่าวเนี่ยมันก็จะมีข่าวในตารางกับข่าวนอกตารางนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยข่าวในตารางก็ส่งผลระยะยาวเหมือนกัน ก็เราก็ต้องพิจารณาดูด้วยครับว่าณตัวเลขตัวนั้นที่ประกาศออกมาเนี่ยมันส่งผลระยะยาวหรือเป็นแค่ระยะสั้นนั่นเอง นะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่า fundamental ของสกุลเงินนั้นๆเป็นอย่างไรเนี่ย step ที่สองครับก็คือการที่เราวิเคราะห์ด้วยเทคนิคของเรานะครับก็คือหน้าเทรดของเรานั่นเองว่าโอเคถ้าเกิดว่า fundamental มันออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เทคนิคและจุดเข้าที่เรากำลังจะเข้าเนี่ย มันเป็นในทิศทางเดียวกับ fundamental หรือเปล่า ถ้าเป็น นะครับแน่นอนครับว่าเราก็จะสามารถที่จะออกออเดอร์ได้อย่างมั่นใจ ถ้ามันแพ้อ่ะแล้วถ้ามันแพ้ล่ะเกิดอะไรขึ้น เราก็รู้สึกว่าเราแพ้จริงๆนะครับเพราะว่าอะไรครับทุกอย่างมันเป็นแบบที่มันควรจะเป็นแล้ว พื้นฐานความเป็นจริงของตลาดเราก็เล่นตามแล้ว พื้นฐานความเป็นจริงของหน้าเทรดเราก็ไม่ได้เสียอะไร เพราะเราก็ได้เข้าตามหน้าเทรดของเราแล้วนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชนะแน่นอนครับว่ามันก็จะชนะผนวกทั้ง Fundamental และ Technical เลย นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับก็เป็นกำลังใจนะให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เทรดในฝั่งของไม่ว่าจะเป็น Fundamental หรือ Technical หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาเทรดในตลาดต่างๆนะก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้นะเป็นกันเองนะครับสำหรับวันนี้ครับผมโค้ชกันก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ